Uh, sabadhi, uh, sabadhi. welcome to the channel again I'm here at bankin village Myang Sai district Urumsai province I, I, I just uh, came back from uh, Fungsali, uh district at posley uh, Province This morning yeah. So I came to this city m e n g Sai District k u Domsai Province For third time Because I have to come here Cash uh, the uh, train ticket To go back to Vientiane Nakonoi Noor Dee Nee Khaa Pachow Kanyung Yu Muang yeah. Sai yeah. Kuang Domsai ก็เป็นบ้านบ้านชินเนาะบ้านชินไปเดินเนาะแล้วก็มีหมู่บ้านเล็กๆน้อยแล้วก็เป็นตลาดเนาะเป็นตลาดแล้วข้าพเจ้าก็หากลับมาแต,แตเา่เมืองพงศลีแขวนพงศลีเมื่อเช้านี้เนาะก็เด็กเติบแต่มาหอดก็ก็ดีใจแต่ว่ามีบทพักกินพักเนาะก็เคยพักที่นี่เพราะว่าข้าพเจ้าประมาณนีสามเทือแล้วเนาะมาชีวิตจังจะมาลงนี้ แล้วโอ,โอ,ออกจากนี้ไปก็ไปแข่งโบแก้วไปแข่งรองเท้าไปแข่งโบแก้วกลับมาก็มาลงอีกแล้วก็ไปแข่งพุงซลีเนาะจากพุงซลีเราก็กลับมาขึ้นปั้นเมืองไซแข่งฤดมไซนี่เพื่อมาซื้อเปลไฟกลับยิงจันนดเนาะกางเกงสั้นข้าจะขับเจ้า,าจะมาฟอร์เวลเรื่องเนื้อพุงซลีแข่งพุงซลีเนาะมีแต่ว่าแข่งซลีหนัน เรื่องรถตุ๊กๆกบปัญหารถไฟฟ้าหรือรถซาวน์ในบุมีลด้ก็นายเด้อเออบุมีเนาะอันนี้เป็นคุ้มบ้านกินเด้ก็นายเด้ออ่ะเขาเข้าไปต้นในตลาดเนาะเข้าไปตลาดเนาะรถนำใจนี่มีรถทัพไสหลายตัวไม่รถไฟฟ้าเนาะออกจากสถานนี้รถไฟนี่เข้าไปในเมืองเจ็ดสิบพันกิโลเนาะเออเจ็ดพันกิ่งขาดขาบขาดขาดยอดกำมัดขาดกำมัดเมืองนี้เนาะ หลายคนก็นมาเที่ยวเด้วยตอนนี้ก็เป็นบอลจอดรถฝากรถนะครับเนาะรถฝากรถจักบอลได้ฝากในรถนี้เนาะบอลได้ฝากเนาะบอลได้ฝากในรถนี้เนาะจอดรถเออบอลได้ฝากดดนเ,เออากนี่ยบุมบุมีคนฝากเพิ่มอันนี้ด้วโอ้มีคนฝากบอบุญมีบอ ป่าลูกจักเนาะอันนี้ตลาดาตลาดบ้านชินเดอรพี่น้องเด้อนวยมึงใส่เสียงดึกใส่เดี๋ีนคนจีนขนา้ามนคนจีนก็หลาย,นนายแถวนอกเพราะว่าสับเจ้าเล็กขอบุญแล้วคนที่อพิว เมืองนี่หลายเนาะหรือว่าแขวงนี่หลายมันคนลาวลุ่มเนาะแตมีลาวลุ่มมีอาคาเนาะมีห่อมีก่ออะไรเนาะแต่ว่าห่อนี่ก็หลายเขาจะว่าห่อนี่ก็หลายเด้อเข้าห่อนี่หลายอยู่พงศรีก็หลายอยู่พงเสียงยุงชรีเห็นมามีเข้าห่อเข้าก่อแล้วก็ข้าวผู้น้อยข้าวผู้น้อยเออ อันนี้ไม่พาล,าล,มลาดล้วงไหลอยู่ดมไซน์นี่ตลาดไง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 เดีว่าอยู่หลวงพระคะันธ์สลายบ้านแช่ดำไงเดีว่าข่าวเจ้าข่าวไม่ได้ว่าออกคลิปเนะาะเพราะว่าข่าวข่าวเจ้ามีเวลาอยู่สองมื้อ กะหลายชิ้นหลายย่างเนาะกะหลายชิ้นหลายย่างเน่อตอนนี้ตอนเศร้าเด้อข้นงเด้อตอนเศร้าประมาณแปดโมง่นี้ตลาดตอนเศร้าเฉลียพักนี้ซีซ้อมซี่าแถ่นี่แถพักมัดน,นี่พัก ทานจะได้ยินเสียงสำเนียงเนาะสำเนียงตลาดนี่ทานชิไปหานาทางรถไฟไปซื้อทางรถไฟกับทานตลาดนี้ไปแล้วต่อไปกันเป็นอ่าเป็นวัดเนาะวัดบ้านชินต่อไปก็เป็นขัวน้ำก่อมีน้ำกอ่อชนิดน้ำก่อห้าอยู่และครับเจ้าเหลี่ยวเห็นเนาะแต่ว่าไปชั้นในขับเจ้าชิพายย่างไป แล้วก็ไปหาทางสถานีรถไฟนึ่งไซพักมีซีซ้อมมีหลายเลยเดี๋ยว,วคนจีนขอเจ้าบวขายแบบนี้เขาจะตั้งห้างขายนะแต่เข้าใจนักสั่นว้าบึงเฮ็ดยู่ไหมอด็ดเด็<ะ><ะ>กินเด้ไหบ้าอ,อันนั้นมันเผาห่อเนาะกิะได้ยินเนาะ เดก้วห่อลายดิพงศลีก็หลายขาเนาะอุดมไซนี่ครับเจ้ากับมาคืนแลวาจะว่าขาดไปเจ้าสิขออยู่อีกจะคืนหนึ่งแต่ว่าขาดไปเจ้าต้องกับคนบางทีโซชีเนาะต้องก,กับกนโซีเดี๋ยวนี้มันทีซาวซาวเซต นี่แถวนี้ขายของกินซุปในชะ่ไหมตัวนี้เดลฟ o ดอริคุกอริคุกและห้านแถวนั้นโชว์หลายเป็นคนจีนเลยห้านทั้งข้างเป็นห้านเป็นห้านแต่ละทั้งนอกของไทยบางไมคกันเป็นคนจีนมั้งเพราะว่าคระบเจนี่เสียงแปลกเสียงป่าครับเจ้าเข้าวใจดีเนาะ Yeah, em sợi thì hai ba chinese people a lot too. tân emin mình, xin bụi em kai xin khai xin khai xin này, xin đó. เป็นจีนด้เป็นห่อ,นะนนง,องไดเนาะเี่ยงยำเศ้ายำแบบตลาดไงเาเยตลาดไงขายสิ้นส่วนขายพักกกลามาได้ม่ส่วนขายสิ้นเนะาะเจ้าเจ้าวอชูบทานไหนทานตันเานาะซส่นหมูรัวอะไรหน่อยเนาะ 65,000เอ่อมูยิโล65,000พี่น้องเจ้า5เขาจะว่าเออนีนตัวพี่น้องว่ามือเออเขาจนว่นน 95, วา65,000สินม้วนนี่เนาะร้วยเ่าไรสนว้วน95,000ว้าสินห้วน95,000ได้ได้วยสินหมู65,000 อันนี้กับมันไทยแล้วลุมเขาจริงผู้ไข่ง้วนนี่เดี๋ยวผู้ชนะเดี๋ยวเผื่อว่าเกชิ้นห้าพันหงที่เป็นห่อบนเป็นห่อกป็คนจีนเนาะบนเป็นห่อกป็คนจีนว้าวหมายว่าเขาจะ,ะเป็นระเบียบอยู่เนาะเป็นระเบียบ นะสิ้นหมูนโลนหกสิบห้าพันหอขนาดเด้อสิ้นวาเก้าสิบห้าพันวสิ้นห,หลายเนาะสิ้นห,หลายตลาดนี่ตอนนี้ขายซัดเป็นตัวบอนขายสัดปีดเดี๋ยวนี้เบนขายซัดปีดก็จะขายเป็นตัวลดอืว ใกลนี่ขายเป็นโลบ่ใขายเป็นตัวโลท่าไรโอ้นพินอ่งน้าได้ยินบ่ใกลนี่นขายเป็นโลบแ้วบ่ขายเป็นตัวสั่งขายไกล่ลานนี่โลบแปดสิบพันไก่น่ะพันอีกโลบหกสิบพันเนาะห้าสิพเนาะห้าสิบพันอ Bet kilo hok zip kan lah. Yeah, để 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 sell, oh sell by uh, by by kilo, okay. By kilo, not by. Uh, kilo about thirty thousand and up. Yeah. And uh, the pork is a sixty-five thousand per kilo. The beef is ninety-five thousand per kilo, okay. อ m มิกิโซ่เลยเ e ราะฉั I I don't want to speak uh too much English now. น no. ะ I just just uh say uh the important things เข้าทางหลังเนาะทางหลังให้บมกไหมเดี๋ยวนี้เป็นบอลจอดรถใหญ่เนาะทีเมตแบบนั้น ประมาณนี้ก็ได้แต่ตลาดมต้องมีรถใหญ่มีจอดรถใหญ่โอ้นี่กระจัดรถจักรโอ้ได้ฝากเนาะได้ฝากเนาะรถจักรนพะันหนึ่งห้าพันเกียบเนาะสองพันอ้าวใครเห็นที่พันได้สักโอ้โอเค <laughs> คือเอาหน่อยแท้คอยไปไล่มองเข้าวห้าพันสิบพันพอได้ฝารถจักรน,นี่เนะ เงินนึงเนี่ยเนี่ยเขาเอาสิบพันเอาห้าพันนี่บนตลาอื่นอะฝากรถที่นี่สองพัรรน 2, กีบหน่อยเด้อสองกีบ <2, 000. S 1> เดินตลาดเนาะตลาดอ่าบ้านชินเนาะรถใหญ่นี่น 5, ยห้าพันกีบจอดนี่นะอ่ารถเออรถมือนี่ยนะอะไรห้าพันกีบรถใหญ่ว้าว ันหนึ่งกิบเมื่อมือสามันกิบโอเคเจ้ากรได้ฝากมันเจ้าก็ังเมื่อมือเลยเนาะข่นเขา่นเขาใครเครื่องนี่เขาิจะมาได้เฝ้าเขาเมื่อเมื่อเลยเนาะโอ้ว้าวว้าวได้ยินบอคน้ยนะพี่น้องเดี๋ยวฝากรถมิต่สองพันกิบขันเปิเมือละสามพกิบว้วแมนอุดมไซแมนเพราะว่าค่า ขรับเจ้าไปตลาดกลางคืนกับสองพันกีบแม่นแมนแม่นเปล่าคุณบึงขี้เฟือเนาะแล้วที่นคนคุณแล้วหลังนี้ไปคืออมันมีภูโท้เลยภูโท้เดี๋ยวนี้ผมเห็นพอหมอกเป็นปกคลุมมัดใส้เวลาประมาณสิบอ่าประมาณสองชั่วโมงทุกคนเป็นพูโท้เนาะแต่ว่าข้าบเจ้ากับสิบูเวลาหรอกเพราะ เพราะว่าข้าพเจ้าไปปีนนาไปปีนเขาอยู่พงสลีเนะเาะภูฟ้าเนะเาะหกร้อยหกสิบเก้าแมตรแล้วก็แปดร้อยแปดสิบสองคันกันไดนเนาะับข้าพเจ้าจะกลับมาบ้านกับทีมปลงเนาะเดี๋ยวยังไม่ลงเถืออยังไม่ลงคลิปเถือยมีผู้โทรแล้วคะแนนเด้อจะเป็นบ้านทีมงามเนาะต่อไปจะเป็นขัวน้ำก,ก่อห่าแล้วก็มีวัด ก้อนสิเขา้าวก้อนสิเข้าไปทั้งนะสถานีรถไฟเนาะและ้วเฮือนที่ว่าอยู่ตามเข้มเขา่าเหรอเออเจ้านายขา่าวเจ้าชิดนางพาะยางไปเบิ้ลมันมีน้าเราน้าหมีแล้วก็อน้าเศร้าเนาะแถวนั้นงานที่สุดข่าวเจ้าเรียเห็นเนาะกประมาณนี้ตลาดนะครับเนาะ แล้วก็ราคาราคาสิ้นค่าวพี่เจ้าบอกแล้วเนานะราคางัวัวสำคัญมั้ราคาเป็ดราคาไก่เนีอยทานผู้บรแล้วเนะวาะเป็ดอไก่ไก่ผสมงามงข้าพเจ้าอยู่นี่ข้าเจ้าซื้อไปกินแล้วบริยุนี่เนี่ยมาตีเบี้ยงจันบุญคุก ถามเบิ้งเนาะขอบใจเด้อตลาดไงตลาดไงที <Yeah. S 1> Market. ่สแตรตบ้านทินว l ลเลจเมื Village. อง,งไซดิสทริกรุนนไมไซ province ว้าอ, <Wow. S 2> อ,อืมายปา้าวันนี้เพ็นปลา ขาปดปลาดุกปลาดุกปลาแห้งปลาดุกน,าน้าหมดอีกปลาดุกเลี้ยงปลาดุกพันโอ้กิโลทเท่าอร์นี่ปลาดุกนี่กิโลสามสิบพันพี่น้องนะปลาดุกพันว้าวอันนี้ก็ขายของกินซุปขายกระปุ่น กระ poon กระ poon อุออดมใสขอบคุณมังใสแซบแซบถ้มักเส้นมันเส้นเนียวดีจ้ะเส้นเนียวดีว้าวรอบข้าวนี่กำลังขายเครื่องแห้งเนะาะอัเดี๋ยวทานจะนิ่งเสียงเนาะ,ะเป็นเท้าห่อเนาะ ครับเจ้ากระโบแน่พอห่อหรือคนจีนเน,ะนาะครับเจ้ากระโบแน่เด้อเพราะว่าอยู่เหนือจะไหลมีคนเป็นคนเล้าลุมประมาณแล้วก็ห่อแล้วก็อาคาแล้วก็ขอแล้วกนะ็คนจีนเนาะคนจีนก็หลายนี่ท่นนักข้าวเราพี่น,อน้องเด้อยท่านนักข้าว เงี้ยก็จะว่า ulations, อาม่าอาม่าเนาะและ้วนี่วัดเป็นว่าอาม่าอาม่ากับมันจะคนจีนเนาะแล้วาพโบรางใช่ไหว้าวง่ายง่าตลาดง่ายตลาดง่ายพี่น้องง่ายแท้ง่ดิว่าทางไหนอย่างนึงนึงขนาดเพราะว่าเพิ่นใช้หลังคาเนาะนี่หลังคาลาดกับไฟกับจะขับเจ้าสามารถบึงกล้องได้ว่าบบงามป่าได้ โบช้างไปรไะเด็นเนาะพากันเบือเอ้องออกเส้นด้วคเจ้านี่เสน้นอีกเส,นเส,นส,เส,เส้นแ,นนนนแ,นแนซ่บที่สุดครัเบเจ้าซิมไหมล่ะเส้นเฟอเส้นกระเปียกแถวเนื้อนี่เพือนแซ่บเลยนุ่มด้วยยูดมไซยุหลวงน้ำท้ายูพงสรีเนาะแซ่บมัดครับเจ้าฮับประกันว่าเส้นแถวนี้นุ่มดี ขายกิโลอะไรล่ะหั 8, นรถแปดพันแหนพี่นอ้องไม่ได้แพงเด้อพี่น้องเด้ด 8, อะรถแปดพันเพื่อมาเยี่ยมอย่ามึงใส่ดมใส่ล่ะเส้นฝืดไม่ต้รถแปดพันกีบว,ว้าวมื่อหน้ามื่อหน้ามาเป็นมาเอาไปเฮ็ดกิน <c oughs> ว,ว้าวรถแปดพันไะม่ได้แพงทำไเนาะเส้นมันนุ่มใช่ไหมนุ่มๆ เซียงเซียงชลาจะเป็นกอห,อห,อห่อเลยอ่าคนจีนเนาะ,ะแต่ว่าเขาจะขายแบกไม่หลายเลยเมืองเนาไม่นี่มันมันจีนวะมันจีนวะ,ะเนาะเด็ด ทันเนาะก็ันตัวนี้บักทันบักทันเนาะขายเป็นโลเนาะรูอะไรรูสิบหพันได้ว้าวบันเทอมนอี่ัเมืงกาะว่าไหมนาะเมืองหุ่มเมืองคุ่นอยู่อยู่บุดมไซนี่แหอโอมงคุมืองไซคือการพักแปรโอ้ยู่มงหุโอ้มืองหุแข่งุดไซว้าว เงองหุ่นแข่งรถไซร์อย่าอๆแบบันหวานทันวะมันก็มีเงินเท่าไ่นี่เหือาพนะคเด้อแบบทันเงองหุ้นแข็งรถไซร์อย่าประมาณนี้นะคะนเนาะหุ้นฟุโท้นะคุณต้องคนนุตโท้ยังเหลือยู่ยังเปลี่ยนูโท้นี้นาะุละอันนี้บ้านชินเนบ้านชิน แถวนอกนี้อันเด้อ้อันนี้ขายซงเลยเนี่ยนี่ขายซงนี่โอ้อันนี้มันเหมือนตลาดขายซงกันเลยบักไม้บักไม้เป็นตลาดขายซงว้าวจะเป็นห้างจีนละอย่างทีเนี่ยนนกเครื่องนี้มาจากจีนแน่นอนบักไม้บักเครื่งอย่างเน่นอนอยู่เมืองไหนเนาะ แขวนได้กจอเห็นคนจีนหลายเจอแวียงจันไปเห็นเกาหลีเจอใต้ไปเห็นเวียดทุกชาติเลยครับในเราเพราะว่าจะละ,ะจีนเวียดเนาะถ้าเห็นธรรมาธรรมะกับจีนยัวต้นๆคุณคแบบเจอมีเอ็กซ์เพียร์หลายด้วยสนัยน่าสดนดทเดี๋ยวะมาจนไทยเดี๋ยวปีนี้นะ นี่อีกสองเดือนอยู่แล้วนะขับเป็นยังไ,งได็กกระโ b ้ m เถื่อนเนาะอีกสองเดือนก็ไปอยู่ต่างประเทศสามสิบแปดปีจะก,กลับมาบ้านสี่สิบห้าเทีแล้วเนาะก็เหตุผลก็หลาย,ยาอย่างครับเจ้ากระหานกระเสียลูกชายไประวังหนึ่งสองปีนี้เนาะนี่จากความส่งจำน,นี่จากความสง่งจำสอนมากับเพ็ดแ้วขาพไปเจ้าเด้อ เมดแขวโอยุมมีกามันแพงหลายมดแขกสามมากะมัเยี่ยมเกยนนองละ่ะพกเกยน้องละสีมากกับเฮดจูบอ่ะเฮดูบมาได้จเจ็ดปีแล้วเจ็ดปีแล้วังไ่มีกลิ่มนกนลินกาะยังไ่มีลินก Yeah, this year I travel a lot. I a lot, yeah. I came here for 15 times, 38 years living the United States. Yeah. I came here, got to me reason, took my teeth. I lost my son on the freebury. ไ i s i ี my มพี t น้องญ s ติพ e ่้องมครอบครัวญาติพี่น้เยมคอบคัต c พี่งปเคครวา้งี่อาพี่้องไปนี่ยมอัวี่น้งยียมว่นอป็นี่อบคี้ปเนี่ยมครอบาตน้อปเยยรัวญาตี่้องไเีวาตพนอปเนี่ยมครอบญิพ่้งไปเย่พีงเ่อบคิงเคิี้งเยอ